อี พี สาม รอยแผลแห่งการจากลา เสียงประกาศจากสนามบินดังขึ้นซ้ำๆ ขณะที่ปีเตอร์หันมามองครั้งสุดท้ายก่อนเดินหายเข้าไปในประตูทางออก ผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องทีละคน แต่หัวใจของชายหนุ่มกลับหนักอึ้ง เหมือนถูกตรึงไว้กับดินแดนที่เขากำลังละทิ้งไป ดินแดนที่มีรัศมียืนอยู่เบื้องหลังด้วยน้ำตาเงียบๆ เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เส้นขอบฟ้าไกลลับตา แต่ความเจ็บปวดไม่ได้จางหายไปตามระยะทาง ปีเตอร์นั่งนิ่งมองท้องฟ้าผ่านหน้าต่าง ความทรงจำหลายปีที่เขาเคยมีร่วมกับรัศมีย้อนกลับมาเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำในหัวใจ ทุกคำสัญญา ทุกเสียงหัวเราะ ทุกหยดน้ำตา ล้วนทิ้งรอยไว้ในวิญญาณของเขาอย่างลบไม่ออก ชีวิตใหม่ที่ออสเตรเลีย เมื่อกลับถึงบ้านเกิดปีเตอร์ต้องเผชิญกับความเงียบงันที่ต่างออกไป แม้ครอบครัวจะต้อนรับด้วยความอบอุ่น แต่เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเงาของใครสักคนที่หลงทางในอดีต เขาพยายามกลับเข้าสู่ชีวิตประจำวัน ทำงานที่บริษัทก่อสร้างแห่งใหม่ ใช้เวลาช่วงค่ำกับเพื่อนเก่า แต่ไม่ว่าเขาจะหัวเราะหรือยิ้มให้ใคร ภายในใจกลับยังมีช่องว่างอันกว้างใหญ่ที่ไม่มีสิ่งใดแทนที่ได้ ทุกครั้งที่หยิบแก้วกาแฟขึ้นมา ปีเตอร์จะนึกถึงร้านเล็กๆ ที่เขาและรัศมีเคยนั่งด้วยกัน ทุกครั้งที่ได้กลิ่นดอกไม้ในสวนหลังบ้าน ภาพของเธอในชุดไทยเรียบง่ายก็จะลอยขึ้นมา และทุกค่ำคืนเขามักฝันถึงแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามในแววตาของเธอ ในวันสุดท้ายที่ยืนมองเขาเดินจากไป ราตรีแห่งความว่างเปล่าในเมืองไทย ขณะเดียวกันรัศมีเองก็ต้องเริ่มชีวิตใหม่เช่นกัน บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลายเป็นที่ว่างเปล่า เธอเก็บเอกสารการหย่า ต้องกลับไปทำงานเต็มเวลาเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง แม้ภายนอกเธอจะแข็งแกร่ง แต่ในยามค่ำคืนที่ประตูบ้านปิดลง ความโดดเดี่ยวก็พุ่งเข้าใส่เธอราวกับคลื่นซัด หลายครั้งที่เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เลื่อนดูข้อความเก่าๆที่ปีเตอร์เคยส่งมา เสียงหัวใจเธอยังคงเรียกหาเขา แม้จะรู้ดีว่าทุกอย่างจบไปแล้ว แต่การจะหักล้างความทรงจำที่ฝังลึกนั้นไม่ง่ายเลย ฝั่งของปีเตอร์มีเงาที่เริ่มเข้ามา ในวันที่โลกของรัศมีกำลังว่างเปล่า โรเบิร์ตเพื่อนสนิทของปีเตอร์และเพื่อนของเธอด้วยค่อยๆปรากฏตัวเข้ามาในชีวิต เขาไม่ใช่คนที่พูดมาก แต่กลับเป็นคนที่รู้จักฟังและคอยอยู่เคียงข้างโดยไม่เรียกร้องสิ่งใด เขามักแวะมาเยี่ยมในวันที่เธอทำงานเหนื่อย หรือช่วยถือของในวันที่เธอกลับบ้านพร้อมถุงของเต็มสองมือ การมีโรเบิร์ตเข้ามาไม่ได้ลบปีเตอร์ออกจากใจเธอได้ แต่กลับทำให้ความเจ็บปวดแค่เบาลง เหมือนแผลที่ยังไม่สมานดีแต่มีใครคอยวางมืออุ่นๆกุมไว้ไม่ให้เจ็บปวดมากนัก สายสัมพันธ์ที่ไม่จางหาย ค่ำคืนหนึ่ง รัศมีเปิดกล่องเก็บรูปถ่ายเก่าๆ ภาพของเธอและปีเตอร์ในวันแต่งงานยังคงชัดเจน แววตาของเขาในวันนั้นเต็มไปด้วยความรัก ความหวังและคำมั่นสัญญา เธอสะอื้นออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ในขณะเดียวกันปีเตอร์ที่อยู่ที่ออสเตรเลียก็กำลังนั่งเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ได้ส่งแต่ทุกถ้อยคำที่เขียนสะท้อนให้เห็นว่า เขาเองก็ยังไม่สามารถตัดใจได้ รัศมีคุณคงไม่รู้หรอกว่าผมคิดถึงคุณมากแค่ไหน เขาเขียนไว้เช่นนั้น ก่อนจะวางปากกาและนั่งจมอยู่กับความเงียบ ความหวังที่เริ่มก่อตัว เวลาผ่านไปหลายเดือน รัศมีเริ่มยิ้มได้มากขึ้นเมื่อมีโรเบิร์ตตรืออยู่ใกล้ๆ แต่เธอก็รู้ดีว่าหัวใจตัวเองยังไม่เคยปิดรับปีเตอร์หรือเสียทีเดียว ขณะเดียวกันปีเตอร์ที่ออสเตรเลียก็ได้รับโอกาสเดินทางกลับไทย เพื่อร่วมประชุมโครงการใหญ่ เขาลังเลใจอยู่นานว่าจะกลับไปเผชิญหน้ากับอดีตหรือไม่ คืนก่อนการเดินทาง เขายืนมองท้องฟ้าออสเตรเลียที่เต็มไปด้วยดาว เงียบสงัดและกว้างใหญ่ เขาหลับตาแล้วได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังขึ้นเพียงคำเดียว รัศมี ฝนที่ซิดนีย์ตกลงมาตอนบ่าย ทำให้ถนนทั้งสายสะท้อนฟ้าสีตะกั่ว ราวกับเมืองทั้งเมืองถูกพลิกด้านให้กลายเป็นทะเลสาบ ปีเตอร์ยืนมองหยดน้ำที่ไหลตามกระจกบานสูงในห้องนั่งเล่นของอพาร์ตเมนต์เช่าชั่วคราว เขาจิบชาอุ่นและพยายามท่องจำกำหนดการประชุมของสัปดาห์หน้า แต่สมองกลับนึกถึงเรื่องราวจากอีกซีกโลกขึ้นมาทีละอย่าง เสียงหัวเราะในครัวเล็กๆ กลิ่นขิงจากหม้อซุป ภาพระเบียงไม้ที่มองไปไกลสุดสายตาพบเพียงทุ่งนา เขาวางถ้วยลง เปิดลิ้นชักหยิบชุดโปสการ์ดที่ซื้อจากร้านใกล้ท่าเรือ แผ่นบนสุดเป็นรูปคลื่นสีขาวซัดบนโขดหิน เขาเขียนเพียงบรรทัดเดียว เธอยังชอบกลิ่นฝนตอนบ่ายอยู่ไหม แล้วกลับนั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆจ่าหน้าซองด้วยลายมือที่พยายามให้มั่นคงกว่าความรู้สึก ค่ำวันเดียวกันรัศมีเก็บของที่ตลาดชุมชนเสร็จช้ากว่าปกติ เธอเริ่มมาช่วยกลุ่มแม่บ้านทำขนมขายกวนหน้ากะทิโรยงาดำ เมื่อมือได้ทำงานใจก็ไม่ค่อยคิดมาก แต่พอร้านปิดแสงไฟถนนสีนวลก็ทำให้ความเงียบเหงาเกิดขึ้นทันที เธอปั่นจักรยานผ่านทุ่งโล่ง ลมเย็นตีใบหน้าจนตาแสบ เมื่อถึงหน้าบ้านป้าสีเรียก หนูรัต แล้วส่งซองจดหมายเล็กๆให้ จากเมืองฝรั่ง มือเธอสั่นน้อยๆตอนรับมา กลิ่นกระดาษต่างแดนแทรกผ่านซองบาง เธอนั่งบนขั้นบันไดเปิดซองด้วยนิ้วโป้งอย่างระวังคมกระดาษ รูปคือทะเลไกลคลื่นซัดฟองขาว ตัวหนังสือสั้นจนเกือบลืมว่าเป็นจดหมาย แต่เธอกลับอ่านอยู่นานเหมือนบทกวี เธอสูดลมหายใจลึกตอบในใจว่าฉันยังชอบเหมือนเดิม แม้วันนี้ฝนจะเปลี่ยนบ้านให้เงียบกว่าเมื่อวาน เธอเอื้อมมือแตะคลื่นขาวบนภาพเหมือนอยากรู้ว่ามันเย็นจริงตามสายตาหรือไม่ จากนั้นเธอเดินเข้าครัว หยิบเทปใสติดโปสการ์ดไว้ที่ผนังตรงมุมว่างที่เตรียมไว้พอดี หลายสัปดาห์ถัดมาโรเบิร์ตแวะเวียนมาช่วยเรื่องของในครัวเรื่อยๆ บางวันเขาซ่อมบานพับตู้กับข้าวให้ บางวันก็เปลี่ยนหลอดไฟท้ายบ้าน เขาไม่ถามเรื่องอดีตไม่โพล่งถึงอนาคต เพียงพูดเรื่องเรียบง่ายอย่างสภาพถนนหลังฝนหรือราคามะนาวที่ตกลง เธอพักบ้างก็ดี เขาว่าในเย็นหนึ่งที่ฝนจาง ไหล่เธอตกกว่าเดือนก่อน รัศมีหัวเราะน้อยๆ ฉันแก่กว่าที่คิด เธอยกชามแกงแบ่งให้เขากลับไป ของเผ็ดปลุกหัวใจ คืนเดียวกันนั้น ปีเตอร์นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เปิดอีเมลค้างไว้ หัวเรื่องคือ Bangkok Site Visit Proposal ผู้จัดการอยากให้เขาไปดูหน้างานที่โครงการย่านชานเมือง งานที่สืบเนื่องจากข้อตกลงกับพันธมิตรไทย เขาเลื่อนไปมาจนไฟในห้องสว่าง และมืดสลับกันสองรอบความลังเลกัดกร่อนใจเหมือนสนิมที่กินเหล็กเงียบๆ สุดท้ายเขาพิมพ์คำตอบสั้นๆว่ายินดีเดินทาง แล้วกดส่งเสียงคลิกเบาๆดังขึ้นเหมือนการปิดประตูบานหนึ่งและเปิดอีกบานที่ยังมองไม่เห็นชัด เช้าวันถัดมาเขาไปกายภาพบำบัดที่คลินิกใกล้ท่าเรือนักกายภาพชื่ออมีเลียให้เขาฝึกทรงตัวและยืดกล้ามเนื้ออย่างใจเย็น ร่างกายมีความจำของมันเอง เธอกล่าว ถ้าสอนอย่างอ่อนโยนมันจะค่อยๆเชื่อใจ ปีเตอร์ยิ้มเขาคิดว่าหัวใจคนคงเหมือนกันต้องให้เวลาจนมันเชื่อใจว่าจะไม่ถูกทำร้ายอีก ทางฝั่งอุดรพ่อของรัศมีได้กลับมาพักที่บ้านช่วงสั้นๆ ระหว่างคอร์สบำบัดเขาหัวเราะง่ายขึ้นน้ำหนักขึ้นเล็กน้อย เธอทำข้าวต้มและทำทอดมันปลากรายให้พ่อ พ่อชมว่าอร่อยเหมือนแม่ทำ เธอเงียบไปครู่หนึ่งแล้วตอบเบาว่า แม่สอนให้จำรสด้วยหัวใจ สายลมเย็นพัดผ้าม่านสีซีดให้เต้นอนุบาล กลิ่นขิงลอยไปไกลจนหมาในซอยจามพร้อมกัน ช่วงปลายเดือนโปสการ์ดใบที่สองมาถึง เป็นรูปสะพานเหล็กยาวข้ามน้ำที่สะท้อนท้องฟ้า ด้านหลังเขียนยาวขึ้น ฉันเริ่มชอบการเดินช้าช้าก้าวสั้นๆ ทำให้ฉันเห็นรอยแยกเล็กๆในพื้นสะพานและลายสนิมที่สวยแบบไม่รู้ตัว เธอสบายดีไหม รัศมีอ่านแล้วหัวใจเต้นแปลกๆ เธอหยิบกระดาษโน้ตวาดรูปหม้อซุปเล็กๆกับคำเดียวภาษาอังกฤษว่า warm ตั้งใจจะส่งแต่พอคิดจะไปไปรษณีย์ เธอกลับเก็บกระดาษไว้ที่ช่องหนังสือ เหมือนเก็บลมหายใจที่ยังไม่อยากปล่อย โรเบิร์ตชวนเธอไปวัดในวันงานบุญบั้งไฟ ความวุ่นวายสดใสของงาน คนร้องเพลงช่างทดลองบั้งไฟ แม่ค้าตะโกนเชิญชิมน้ำสมุนไพร สีสันฉูดฉาดกระทบตาจนใจเธอเบาอย่างไม่ทันรู้ตัว พอถึงพิธีเธอพนมมือ ขอเพียงความสงบให้ใจคนสองคนในสองฝั่งฟ้า โรเบิร์ตมองหน้าเธอแบบไม่ล้ำเส้น ดวงตาที่เต็มไปด้วยการรอคอยที่ไม่เร่งรัด คืนนั้นลมมรสุมเปลี่ยนทิศ ปีเตอร์นั่งบนระเบียงเรือยอชต์เช่าเล็กๆ แกว่งตีน้ำที่อ่าวเขาเปิดแชทเก่าพิมพ์เป็นภาษาไทยที่ยังติดสำเนียงเธอสบายดีไหมรัศมี แล้วลบทิ้ง กดพิมพ์อังกฤษแทน How are you this day แล้วก็ลบทิ้งอีกรอบ ท้ายที่สุดเขาส่งรูปท้องฟ้าสีส้มเข้มพร้อมข้อความสั้นๆ Evening Light ปล่อยให้ความหมายไปต่อเองเมื่อถึงมือผู้รับ ครึ่งชั่วโมงต่อมาโทรศัพท์ของรัศมีสว่างขึ้นบนโต๊ะครัว เธอมองรูปแสงเย็นและยิ้มอย่างระวัง เหมือนยิ้มให้เด็กที่เพิ่งหัดเดิน เธอถ่ายภาพหม้อซุปและถ้วยข้าวต้มกลับพร้อมคำเดียว Morning สองคำง่ายๆจากสองทวีปแล่นสวนกันในสายลมดิจิทัล ราวกับสายโทรเลขยุคเก่าที่บอกเพียงสั้นๆ แต่พอให้ปลายทางรับรู้ว่าฝั่งโน้นยังมีไฟบนหน้าต่าง ในออฟฟิศที่ซิดนีย์ผู้จัดการส่งรายละเอียดกำหนดการเดินทางมาให้สัปดาห์หน้า สี่คืนในกรุงเทพหนึ่งวันออกไซต์งานชานเมือง เขามองตัวหนังสือแล้วใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาเขียนเมลถึงโรเบิร์ตที่ไทย ฉันจะไปกรุงเทพช่วงสั้นๆ ถ้าไม่รบกวนว่าเจอกันได้ไหม ไม่กี่นาทีต่อมาตอบกลับมาเร็ว แน่นอนเพื่อน ประโยคเดียว แต่ปีเตอร์อ่านซ้ำสามครั้งอย่างไม่รู้ตัว ฝ่ายโรเบิร์ตเองพอกดส่งก็เอนหลังพิงเก้าอี้เงียบอยู่นาน เขามองบันทึกบนโทรศัพท์ที่มีชื่อ รัศมี อยู่เหนือรายการซื้อของชำ เขาเคยบอกตัวเองว่าต้องรอ รอให้บาดแผลของเธอสมาน รอให้หัวใจเธอเป็นของเธอเองก่อนค่อยตัดสินใจ แต่ข่าวการกลับมาของเพื่อนสนิททำให้อะไรบางอย่างในอกสั่นสะเทือนเล็กๆอย่างซื่อตรง เขาส่งข้อความหาตัวเองในแอปโน้ต อย่าลืมความดีที่มีต่อกันแต่ก็อย่าลืมความจริงของหัวใจตัวเอง ก่อนวันเดินทางหนึ่งคืน ปีเตอร์ฝันถึงครัวบ้านไม้ที่อุดร ประตูครัวงับเบาๆตามลม ผนังมีโปสการ์ดสองสามใบ เขามองรูปคลื่นกับสะพานที่เขาเขียนส่งไป และเห็นรูปใหม่ที่เขาไม่เคยส่ง รูปท้องฟ้าหลังฝน เขาตื่นพร้อมกลิ่นขิงที่ไม่ได้อยู่ในห้องจริงๆ เขาหัวเราะกับตัวเองเบาๆ แต่มุมปากขยับชื้นอย่างไม่รู้ตัว เช้าตรู่วันบิน เขาแบกกระเป๋าใบเล็กเหมือนคนที่รู้ว่าควรพกแค่ของจำเป็น เครื่องบินแล่นบนรันเวย์และทะยานอย่างนุ่มนวล ขณะที่เมฆชั้นแรกถูกฉีกเป็นทาง เขาพลิกสมุดบันทึกเปิดหน้าเปล่า เขียนว่าฉันกำลังกลับไปเจอเมืองที่ฉันทั้งรักและกลัว และวางปากกา นั่งนิ่งเพื่อให้หัวใจเล่ตามความเร็วของล้อที่พ้นพื้น ในเวลาเดียวกันรัศมีถูพื้นครัวเป็นวงกลมช้าๆเสียงวิทยุชุมชนเล่าข่าวงานบุญ เธอหยุดมือครู่หนึ่ง เมื่อมีรถมอเตอร์ไซค์ไปรษณีย์แวะหน้าบ้าน เธอเดินไปหยิบซองสีนวลจากบุรุษไปรษณีย์โปสการ์ดใบที่สาม รูปเป็นท้องฟ้าโปร่งหลังฝน เขียนสั้นๆ ฉันเชื่อว่าลมจะเปลี่ยนทิศเมื่อถึงเวลา เธอยิ้มให้ประโยคนั้นอย่างไม่ปิดบัง แล้วติดมันไว้ข้างรูปคลื่นและสะพาน ช่องว่างที่เตรียมไว้เริ่มเต็มตามลำดับ เหมือนปฏิทินประเภทใหม่ที่นัดหมายไม่ได้บอกวันแต่บอกความกล้าในหัวใจ เย็นวันเดียวกันโรเบิร์ตเอากล่องไม้ที่ทำเองมาให้ เธอเปิดแล้วพบช่องเล็กๆสำหรับเก็บจดหมายเพื่ออยากเก็บอะไรที่ไม่อยากติดผนัง เขาวางไว้บนเคาน์เตอร์อย่างถ่อมตน เธอยกมือไหว้แทนคำขอบคุณที่ยาวเกินจะเอ่ย และจู่ๆก็เงียบลงเหมือนไม่รู้จะวางสายตาไว้ตรงไหน โรเบิร์ตรู้สึกได้ถึงคำที่ทั้งสองยังไม่พร้อมพูด จึงถอยหนึ่งก้าวอย่างอ่อนโยนถ้าต้องไปตลาดพรุ่งนี้เช้าเช้าเรียกได้ เขายิ้มน้อยๆฉันว่าง กลางคืนลมอุ่นพัดลอดไม้กระดานพื้น ระฆังวัดไกลๆดังแผ่วสองครั้ง รัศมีเปิดสมุดบันทึกเขียนบรรทัดยาวที่สุดในรอบเดือนฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะหายดี แต่เริ่มรู้ว่าความเจ็บปวดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของความรักที่ยังไม่หมดอายุ เธอวางปากกาเงี่ยหูฟังเสียงฝนที่กำลังจะมา แต่ยังไม่มาราวกับฟ้ากำลังสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนเริ่มตก เครื่องของปีเตอร์แตะพื้นกรุงเทพในยามค่ำ ไฟเมืองเล็กพร่างพรายเหมือนดวงดาวตกลงมาอยู่ที่ระดับสายตา กลิ่นอากาศชื้นต้อนรับเขาทันทีที่ประตูเครื่องเปิด เขาสูดลมหายใจลึกเหมือนคนที่หายใจไม่สุดมานาน แล้วเพิ่งได้อากาศเต็มปอด รถของบริษัทพาเขาเข้ากรุง ถนนยามค่ำเป็นเส้นหมึกยาวคดเคี้ยว สีแดงขาวของไฟรถสลับกันอย่างใจเย็น เขามองป้ายภาษาไทยที่พยายามอ่านจนได้แค่เสียงในหัว แต่ก็ทำให้ยิ้ม คืนนั้นเขานั่งอยู่ริมหน้าต่างโรงแรม เห็นแม่น้ำเป็นริ้วเงินไกล ไกล โทรศัพท์บนโต๊ะสว่างขึ้น ข้อความจากโรเบิร์ต ถึงแล้วเหรอ เขาตอบ ถึงแล้ว พรุ่งนี้ว่างไหม อีกฝ่ายพิมพ์กลับเร็วราวนั่งอยู่ห้องข้างๆ ว่าง แล้วตามมาด้วย อยากเจอ ปีเตอร์วางโทรศัพท์ลงช้าๆ ความเงียบในห้องไม่ได้หนักอย่างเดิมอีกต่อไป มันกลายเป็นพื้นที่ให้คำถามและคำตอบค่อยๆเดินเข้าหากัน อีกฝั่งฟากของประเทศท่ามกลางทุ่งเงียบ รัศมียังไม่รู้ว่าเครื่องบินลำหนึ่งที่บรรทุกความทรงจำและคำถามของเธอได้ลงจอดสู่เมืองนี้แล้ว เธอนอนห่มผ้าบาง ฟังเสียงใบกล้วยเสียดสีกันเป็นทำนองเด็กๆ และเผลอคิดขึ้นมาว่าถ้าวันหนึ่งเราเจอกันอีก ฉันจะพูดประโยคไหนก่อนดี เธอยิ้มกับความเหลวไหลของคำถามนั้น แล้วค่อยๆหลับลงด้วยหัวใจที่ไม่เต้นอย่างไม่เป็นจังหวะ ยามรุ่งฟ้ายังไม่ทันพ้นขอบฟ้าปีเตอร์ลงมาหน้าโรงแรม สูดกลิ่นอากาศชื้นที่คุ้นเหมือนคนเคยรัก เขาก้มมองรองเท้าคู่เดิม ความทรงจำวิ่งผ่านอย่างเร็ว เสียงหัวเราะในครัว กลิ่นขิงกล่องจดหมายบนเคาน์เตอร์ไม้ เขาไม่รู้คำตอบของพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่รู้แน่ว่าวันนี้เขาจะไม่หลบตากับอดีตอีกต่อไป และที่อุดรเม็ดฝนเม็ดแรกของวันเพิ่งดัง ป๊อก บนสังกะสี รัศมีลืมตาขึ้นพร้อมรอยยิ้มน้อยๆ เธอลุกชงชาต้มน้ำขูดขิงเหมือนทุกเช้า แต่มีบางอย่างต่างไปเล็กน้อยเป็นความเบาใจ เธอเดินไปแตะโปสการ์ดทั้งสามใบปลายนิ้วแล้วกระซิบแผ่ว แผ่ว กับคลื่นบนกระดาษว่า ฉันยังชอบกลิ่นฝนตอนบ่ายเหมือนเดิม เรื่องราวในวันใหม่เริ่มเดินเหมือนนกกระยางกางปีกบนท้องนา เงียบนิ่งแต่ทะยานขึ้นอย่างสง่างาม สองฝั่งฟ้ายังไม่บรรจบ แต่เส้นทางกำลังโค้งเข้าหากันโดยไม่รีบร้อน อี พี สาม ปิดลงตรงห้วงลมหายใจที่พอดี พร้อมจะเปิดประตูให้ อี พี สี่ เดินเข้ามาด้วยคำถามที่ชัดเจนที่สุดเพียงข้อเดียวในหัวใจของคนทั้งสามคนว่า เมื่อเจอกันอีกครั้งเราจะมองกันด้วยดวงตาแบบใด